พี่ถอยเข้าตรงนี้ได้ปะ สวัสดีครับลูกเพจ ตอนนี้ทีมอีเตอร์อีจันคาราวานมาถึงที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับตอนนี้ ถอยเข้าตรงนี้อะพี่ สวัสดีลูกเพจทุกคนจ้า ตอนนี้เราใกล้จะมาถึงที่ ศูนย์พักคอยที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับศูนย์พักคอยหูกวางนะ สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมตอนนี้ทีมคาราวานอีเตอร์อีจันมาถึงที่ศูนย์พักคอยใกล้ๆจะถึงศูนย์พักคอย โอเคชุด PPE เดี๋ยวเราต้องใส่ชุด PPE เพื่อป้องกันตัวเราเองก่อนนะครับแล้วก็ป้องกันพี่ๆเขาด้วยนะครับเนาะเพื่อความ safe และความปลอดภัยเดี๋ยวใส่ชุด PPE ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์พักคอยเอาของไปมอบให้พี่ๆเขานะครับตอนนี้พี่ๆเขารออยู่ละนะครับ เดี๋ยวหนูตามเข้าไป สวัสดีจ้าเดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูตามเข้าไป จ้าซอย2ใช่ปะโอเคครับมาตามแล้ว <laughs> พี่ๆเขามาตามแล้ว เดี๋ยวหนูตามเข้าไปนะ จ้า สวัสดีนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เมย์มาเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ชาวนครสวรรค์ยินดีต้อนรับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเฮ้ยตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าเรา ไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรนะตอนนี้คือความหวังเนี่ยเดินทางมาถึงนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เมย์มาเปลี่ยนที่โล่งๆไหมตรงนั้นมันย่านสู เขินอะไร นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับครับผมขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากนะครับคือเขินนะเขินคนแต่ว่าในไลฟ์สดก็คือดูไปแล้ว 6,000 กว่าคน600 กว่าคน <laughs> save ทุกขั้นตอนถูกต้องครับผมเราต้อง save ตัวเราด้วย save พี่ๆเขาด้วยนะครับเพราะว่าเรามาจากต่างถิ่นเนาะ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น save ไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจตรงนี้ต้อง save ให้ถึงที่สุดนะครับต้อง save ให้ถึงที่สุดตอนนี้อยู่ใกล้ๆนี้นะครับซอยตรงนี้พี่เขาขี่รถมาตามแล้วแต่ว่าเราก็ต้อง ขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูของข้างหลังพร้อมมากพร้อมมากของต่อข้างหลังตอนนี้พร้อมมากอยู่บรรพตพิสัยแล้วนะครับ อยู่บรรพตพิสัยแล้ว นี่คือของของเราแล้วก็ตอนนี้ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกคนใส่ PPE ก่อนนะครับ มี PPE นะครับอันนี้เขาเรียกว่า cover all นะครับ cover all แล้วก็ leg cover นะครับสวมตั้งแต่เท้ามาถึงข้อขาเลยนะครับจริงๆเขาต้องใส่ก่อนหรือเปล่าอีตาม
แล้วใส่ทับนี่เลยพี่
เหรอเออ
ใส่คลุมรองเท้าไปเลย
ใส่คลุมรองเท้าไปเลยนะครับ
พี่ไม่ใส่เหรอ
นี่ ไอทีมเราต้องใส่ไว้ PPE ก่อนนะคะ ดูผู้ชายเปลี่ยนเสื้อผ้าน่ะทุกคนปิดตาก่อนแล้ว เสียงดัดจริตมาแล้วหนึ่ง แล้วหนูก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ <laughs> มาแถวเต้ยมาแถวบรรพตพิสัยที่เรียกว่าตรงนี้คือหูกวางอะครับพี่ ยินดีต้อนรับสวัสดีครับพี่ๆชาวจังหวัดนครสวรรค์ทุกคนนะครับก็คือตอนนี้แดดกำลังได้องศาเลยพอดีนะคะแดดแยงตาเวอร์ฮ้อนเวอร์แต่ฮ้อนเวอร์ยังไงเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับด้วยการ ใส่ PPE นี่ใส่ leg cover นะครับอันนี้เรียก leg cover คลุมขานะครับคลุมเท้ามาถึงขาเลยนะครับอุ้ยฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ แดดก็คือ เป็นยังไงบ้างคะคุณเมเม่
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
แต่ว่าได้
ได้เนาะโอเคเก็บผมขึ้นไปเก็บผมขึ้นไป
เอาพี่เอาที่คาดผมมาแป๊บนึง
ใส่หัวด้วยพี่ตู่
เอาลืม
ใส่หัวแล้วค่อยใส่ face shield มันจะได้คุมหมด
เนี่ย
ได้ใช่ไหม หัวมันไม่ได้
หรือว่าใส่เฟซชิลที่หลัง
ใส่ใช่ใส่หัวแล้วค่อยใส่ face shield มันจะได้คุมหมด อยู่บรรพตพิสัยเหมือนกันค่ะบ้านเราเองเนาะ มาเจอกันได้นะทักทายกันไกลๆเพราะว่าเราจะต้องเว้นระยะห่างกันหน่อยโอเค
น้องไปใส่ชุดก่อน
หนูขอทุกคนหนูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ถุงมือ
ถุงมืออยู่บนรถ โอเคนะครับ ที่เราต้องใส่เต็มเต็มนะคะเพราะว่าเราเองก็ต้องป้องกันตัวเราจากเขาแล้วก็ป้องกันเขาจากเราด้วยคือ เราก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะเราเองก็ ออกทำงานเนาะก็ต้องป้องกันไว้เป็นไงพี่ตู่ร้อนไหม เข้าใจเลยนะว่าพี่บุคลากรการแพทย์นี่เขาใส่กันทั้งวันนะมันค่อนข้างร้อนมาก โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ น้องถอดเกิบก่อน
ขอเกิบก่อนเนาะ
ถอดเกิบก่อนแล้วสวมเข้าไป พี่อารมณ์ฮอตสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจากชุมแสง
หนูขอเตรียมตัวแป๊บนึงพี่รอในรถก็ได้ แปลงร่าง
ตอนนี้น้องเต้ยกำลังใส่ชุด PPE อยู่นะครับ
พี่ตู่ไม่ใส่ถุงมือ